ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับผม อยู่กับช่อง YouTube จารอ๊อดลูกแม่ธรณีเหมือนเดิมครับ พบกันวันที่ สิบ นะครับ คลิปต่อเมื่อวานเลยนะครับผม บ่อสุดท้ายครับเป็นบ่อที่สามครับจากสี่บ่อเหลือสามครับ เจ้าของที่เปลี่ยนแผนครับ เนื่องจากพื้นที่ไม่อำนวย ดินมันเยอะครับ เลยบ่อที่สามเลยทำเป็นบ่อยาวเลยครับ เมื่อวานดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวครับได้มาแวะหาครับเมื่อวานส่งพิกัดไปให้ หลังจากที่กลับมาจากงานศพของน้องเปียวนะครับ ซุปเปอร์ยาวเดินทางกลับพอดีเป็นทางผ่านพอดีครับก็เลยแวะมาเล่นกับผมเมื่อวานเสร็จตรงนี้ก็ออกไปข้างนอกครับมีพื้นที่ของแกครับอีกที่หนึ่งอยู่ข้างนอกนะครับทางที่เราเข้ามาอีกที่หนึ่งก็จะแปลงเป็นที่ที่ดอนครับที่ดอนเป็นที่ดอนที่แกปลูกหญ้าไว้เลี้ยงวัวครับเป็นแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าที่ตรงนั้นจะสูงตรงนั้นก็จะแปลงเป็นนาครับทำเป็นนาเพราะว่าวัวแกขายไปเกือบหมดแล้วครับวัวเหลืออยู่สองตัวนะครับก็เลยเปลี่ยนอาชีพจากเลี้ยงวัวก็เป็นอาชีพเสริมด้วยนะครับเป็นบ่อปลานะครับ พื้นที่ประมาณห้าไร่นะครับขุดบ่อหมดแล้ว ทั้งสวนเลยครับมีแต่บ่อปลาครับ ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ก็ขุดหมดแล้วครับเป็นบ่อปลาหมดแล้ว ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ไม่ลืมผมนะครับ แล้วก็คอยติดตามคลิปเรื่อยมานะครับผม แล้วก็สวัสดีไปทาง เอฟ ซี ที่ติดตามเข้ามาใหม่ด้วยนะครับขอบคุณครับ ที่ยังไม่ลืมจารอ๊อดนะครับ วันไหนได้ทำงานก็จะมีคลิปให้ดูครับวันไหนไม่ได้ทำงานก็ไม่มีคลิปนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเลี้ยงลูกน้อยด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นหน้าฝนนะครับ หน้าฝนก็รู้ๆกันอยู่เนาะไม่ค่อยจะมีงานเท่าไหร่นะครับรถแบคโฮ มันก็มีบ้างไม่มีบ้างครับหน้าฝนนะครับทำทำหยุดหยุดบ้างนะครับ ส่วนร้านซ่อมก็ ถ้าผมไม่ได้อยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้เปิดครับปิดไว้ นะครับผมแต่ถ้ามีลูกค้านะครับมีลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมานะครับ มียางรั่วน้ำมันหมดก็คุณพ่อแกจะอยู่อยู่ครับ คุณพ่อแกจะอยู่ที่ร้านอยู่นะครับขายของนะครับแล้วก็ แกก็พอปะได้ครับปะยางเปลี่ยนยางพอพอทำได้นะครับ เพราะว่าเครื่องมือก็ครบอยู่แล้วนะครับ อันไหนที่แกทำไม่ได้แกก็บอกว่าแกทำไม่ได้ทำไม่เป็นนะครับ เพราะว่าคุณพ่อจะจะเก่งไปทางคอมพิวเตอร์นะครับ แกจบแบบอะไรอะหลักสูตรแบบเชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญอะ เรื่องคอมพิวเตอร์นะครับต้องยกให้คุณพ่อเลยนะครับคอมพิวเตอร์ ส่วน ฟาโรนะครับก็ไม่ใช่ย่อยครับเรื่องคอมพิวเตอร์ ทั้งทั้งคู่เลยครับทั้งคุณพ่อนะครับ ทั้งพ่อทั้งเมียนะครับไปเก่งไปทางคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าฟาโรเนี่ยจบมาทางเอกคอมครับ จบทางปริญจบปริญญามาทางเอกคอมนะครับ เขาเรียนทางเอกคอม ส่วนผมก็ เอาไก่แลกออก <laughs> จบป หก ครับ แล้วก็ไม่มีวุฒิด้วยนะครับเนื่องจากว่า ครอบครัวบ้านแตกสลายขาดหมดครับ พี่ชายก็พี่ชายพี่สาวก็ต่างคนต่างทำมาหากินอยู่ที่ไกลแดนกันนะครับ แล้วก็แต่ก่อนก็โทรศัพท์มือถือไม่มีนะครับช่วงที่ผมเรียนอยู่ นะครับ มันก็จะติดต่อกันสื่อสารกันยากนะครับสมัยจดหมายแต่ก่อน โทรศัพท์ก็จะมีเป็นบางบ้านบางบ้านที่รวยนะครับที่มีร้านค้านะครับเขาจะมีบ้านเอ้ยเขาจะมีบ้านนะเขาจะมีโทรศัพท์อ่าโทรศัพท์บ้านนะครับเราก็ถ้าจะใช้ก็ต้องไป ใช้บริการเขาครับไม่รู้เขาคิดยังไงนะนาทีละเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ก่อน คิดสมัยแต่ก่อนนาทีละห้าบาทหรือเท่าไหร่นี่แหละ สองบาทหรือเท่าไหร่นี่แหละผมก็จำไม่ได้นานแล้ว ยี่สิบกว่าปีแล้ว ก็ตอนเรียนจบป หกปั๊บแล้วก็ครูก็บอกว่าให้เอา ใบทะเบียนบ้าน นะครับหรือว่าใบเกิดก็ได้นะครับมาให้คุณครู แล้วครูก็จะ ออกวุฒิป หกให้นะครับ พอดีทางผมก็มีปัญหานะครับก็เลยไม่ไม่ได้วุฒิกับเขานะครับเนื่องจาก ไม่มีใครเอาใบทะเบียนบ้านมาให้นะครับเนื่องจากผมไปเรียนอยู่บุรีรัมย์ นะครับเรียนอยู่บุรีรัมย์บ้านปากช่องนะครับ ก็ไปเรียนก็ใช้แต่ชื่อเรียนครับพี่ชายย้ายมาแบบไหนผมก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันตอนย้ายมาก็ ตอนนั้นเรียนอยู่ปสองครับกำลังขึ้นปสอง มาเข้าเรียนที่บุรีรัมย์ก็เรียนปสองครับย้ายจากสุรินทร์มาเข้าบุรีรัมย์ สมัยเรียนก็ เรียนไปด้วยนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ไปรับจ้างไถนานะครับวันละยี่สิบบาท ไถนาทั้งวันเลยรถไถเดินตามครับวันละยี่สิบบาทโอ้ดีใจจน มา ยี่สิบบาทนี่ตอนผมอยู่ปสามนะปสามปสี่นี่แหละยี่สิบบาท ไถทั้งวันครับ ไถกลบตอฟางไถกลบหญ้านะครับ พี่สาวนะครับตอนไปอยู่ก็อยู่กับพี่สาวคนโต พี่สาวบอกไม่ให้ไป นะครับไม่ให้ไปบางวันก็หนีไปครับ วิ่งตามรถไถไป กลัวครับกลัวน้องเป็นอันตรายครับเพราะว่ายังเล็กอยู่ตอนนั้นผมตัวเล็กมากเลย นะครับทุกวันนี้ก็ยังเล็กอยู่ครับ <laughs> ทุกวันนี้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ไม่ได้ต่างอะไรจากตอนอยู่ปหกครับ ความสูงก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับแค่นั้นเอง เพราะว่าคุณพ่อนะครับคุณพ่อ ผมจะได้คุณพ่อ คุณพ่อแกไม่สูงครับคุณพ่อ ตัวเท่าผมเลยแหละ แต่ส่วนคุณแม่เนี่ยจะสูงหน่อยนะครับประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่า นะครับพี่ชายสองคนสามคนสี่คน ผู้ชายสี่คนนะครับ จะได้ทางแม่หมดนะครับผม ผมพี่สาวคนโตกับพี่สาวคนที่สองนะครับ จะเหมือนกันตัวตัวตัวเล็กเหมือนกัน ความสูงนี่ไล่เลี่ยกันครับหนึ่งร้อยห้าสิบ การศึกษาทางแม่แตงเขาจะสูงหน่อยครับคุณพ่อคุณแม่จบปริญญาทั้งคู่ นะครับรวมทั้งลูกด้วยทั้งสองคนนะครับ แม่แตงเขาจะมีพี่ชายหนึ่งคนนะครับอันนั้นก็จบปริญญาเหมือนกัน แต่ว่าปริญญาช่วงนี้ก็หางานยากครับ เพราะว่า ค่าแรงปริญญามันมันแพงครับ แล้วก็ยุคเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับเขาไม่ค่อยจ้างเท่าไหร่นะครับ ปริญญาก็เลยตกงานกันเยอะนะครับ ส่วนมากครับ นะครับตาม โรงงานหรือว่าตาม บริษัทธุรกิจเล็กๆนะครับก็จะรับพนักงานจบม สาม ถึงม หกนะครับแค่นั้นแหละครับ เพราะว่าเงินเดือนจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับ หลัก เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับประมาณนี้ ถ้าปริญญานี่สตาร์ทที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ มันแพงครับเขาเลยไม่ค่อยจ้างเท่าไหร่ แล้วเศรษฐกิจมันแย่ด้วยนะครับ มันก็ไม่คุ้มค่าจ้างนะครับ แต่อาชีพขับแมคโครอย่างผมก็ไม่ได้ต่างอะไรกับจบปริญญาครับค่าแรง แพงเหมือนกัน ฮ่าฮ่า เพราะว่างานแมคโครก็ต้องใช้สมองเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจบแต่ปริญญาจะใช้สมองอย่างเดียวนะ แมคโครไม่ใช่ว่าขับ งื้อๆงะๆไปได้นะครับ งูปลาปลานี่ไม่มีใครเขาจ้างครับ ต้องเป็นงานเท่านั้นนะครับถึงจะได้เงินหมื่นเขา นะครับ เท่าแก่ปล่อยได้นะครับไม่ต้องมายืนคุมไม่ต้องมาบอกงานนะครับแค่รับงานไว้ให้แค่นั้นครับ รับงานเจ้านี้เจ้านี้ทำงานชั่วโมงนะหรือเหมาครับบอกเลยครับแค่นั้นแหละครับ ส่วนผมก็จะไปคุยกับเจ้าของนาเจ้าของที่นะครับเจ้าของงาน เขาต้องการแบบไหนเราก็จัดให้เขานะครับ การวางแผนนะครับ การขุดการ อะไรอะการวางดินนะครับ การวางตำแหน่งดินนะครับขุดบ่อขุดสระนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ต้องแบ่งดินให้ได้นะครับงั้นดินมันจะขาดจะเกินข้างหนึ่งนะครับ แบบพื้นฐานเลยนะครับแบบพื้นฐานขุดสระนะครับ เราเริ่มตรงไหนก็ต้องไปจบตรงนั้นครับเราเริ่มขุดตรงไหนก็ต้องจบจบตรงตรงที่เราเริ่มตรงนั้นแหละครับ แล้วก็ต้องดูพื้นที่ด้วยนะครับบางพื้นที่เป็นที่โล่งก็ง่ายนะครับ แต่บางพื้นที่มันไม่โล่งมันจำกัดนะครับเราก็ต้องวางแผนให้ได้นะครับเนี่ยอย่างที่ผมทำอยู่เนี่ย ทางออกทางเดียวนะครับ ทางออกทางเดียวแต่สระสองสามลูกนะครับ ผมก็มาเริ่มมาเริ่มตรงที่ผมจะออกนี่แหละแล้วผมก็มาจบที่ผมจะออกนะครับ ต้องวางแผนให้ได้นะครับ ถ้าเราขุดไปขุดมาไปจบนู่นอยู่ข้างในนู่นตายเลยครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยนะครับ ผมเคยนะครับก็คือเรายังไม่เป็นงาน นะครับ ยังไม่เป็นงานเลยแหละนะครับ แต่ทำมาเนี่ยไม่มีใครสอนนะครับ ระบบรถนะครับ พวกระบบรถนี่ก็ไม่มีใครสอนครับ อาศัยลักจำเอานะครับอยู่ที่ สมองแล้วก็ปัญญาของเรานะครับ ว่าจะมีความจำไหมจะมีการพัฒนาสมองตัวเองไหม นะครับ เด็กทุกวันนี้วัยรุ่นทุกวันนี้ <coughs> หัดขับรถแมคโครเนี่ย ง่ายครับ ไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนนะครับ สมัยแต่ก่อนกว่าจะได้จับรถแมคโครเนี่ยโอ้โหแทบจะร้องไห้ เขาไม่ให้จับเลยนะครับเขาไม่ให้เข้ามาในเก๋งเขาเลยแหละ เป็นเด็กอัจฉริบีนะครับเด็กอัจฉริบีซักเสื้อผงเสื้อผ้า หุงคงหุงข้าวทำกับข้าวไว้รอเขานะครับ ตกเช้ามาอัจฉริบีเช็ครถรอเขา ทุกวันนี้สังเกตดูครับไม่ค่อยมีครับเด็กอัจฉริบีไม่มีเลยแหละ คนขับทำเองหมดครับ ขับเองเช็คเอง แล้วก็ทุกวันนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยมีใครสอนเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะปล่อยให้ขึ้นขับเลย อยากเป็นก็ขึ้นเลย อยู่ที่ว่าไอคนที่อยากเป็นเนี่ยมันเอาไหมมันใจมันเอาไหมนะครับ แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือสายมึนนะครับ สายมึนกับรถนะครับ สายดื้อนะครับ สายอยากรู้อยากเห็นนะครับ ดื้อไปเยอะๆเดี๋ยวก็เป็นเองครับ <laughs> เด็กทุกวันนี้ถ้าดื้อนี่เป็นเลยนะครับ แล้วก็ใจเขาชอบเนี่ยโอ้ยแป๊บเดียวครับ แต่ว่างานนะครับ ต้องอ่านงานให้ได้ รถมันขับเป็นแป๊บเดียวครับรถ ไม่ต้องกลัวครับว่าจะขับไม่เป็น แต่ขอให้เป็นงาน สมัยผมอยู่นี่เขาไม่ได้บอกว่าขุดอย่างนี้นะ ตั้งรถอย่างนี้นะ ไม่มีครับ หลายคนอาจจะเคยไปนั่งดูรถแมคโครนะครับ มีรถมาทำงานใกล้ๆบ้านก็พากันปั่นจักรยานไปแล้วนะครับ สมัยเด็กๆ ไปนั่งดูรถแมคโครทำงาน เด็กบางคนไม่ได้สังเกตนะครับว่านั่งดูเฉยๆอยากเห็นรถแมคโครเฉยๆนี่แหละ แต่ผมมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ ผมนั่งดูแล้วผมสังเกตเขาเออวันนี้รถจะมาขุดสระนะครับ สังเกตดูว่าเออเขาขุดสระแบบไหนมันถึงเป็นสระเป็นลูกนะครับเออทำไมคูเขาวางได้สวยแท้ทำไมคันคูดินมันเสมอกันดีแท้ สังเกตครับ แล้วก็การตั้งลำรถการทำทุกวิธีที่ว่าเอางานออกมาดีฮะนั่นแหละลักจำตรงนั้นเอานะครับ แล้วก็ใจผมเนี่ยมันชอบด้วยนะครับ ผมจบป หก มาผมก็วิ่งตามรถแมคโครเลยนะครับ เขาไม่ได้แบบมามาชวนมาอะไรนะ ผมวิ่งตามเลยขอพี่ผมไปด้วยนะครับ ผมอยากเป็นรถ อยากอยู่กับรถนะครับ เขาก็บอกว่าเขาไม่มีเงินเดือนให้นะ แล้วแต่เองอ่าจะหัดเอาเองนะครับ ลักจำเอาเองดูเขาอยู่ได้แต่ไม่มีเงินเดือนให้ เขาก็ถามว่าทำกับข้าวเป็นไหมหุงข้าวเป็นไหมเป็นครับ เพราะว่าเราเรียนนะครับ ก็ได้ได้ไปเข้าค่ายลูกเสือเราก็ทำเป็นอยู่แล้วนะครับ เข้าค่ายลูกเสือ ใครได้เรียนก็จะจะจะผ่านตรงนี้มานะครับ ในการเรื่องทำอาหารทำกับข้าวหุงข้าวนะครับ ต้องผ่านอยู่แล้วนะครับ การเรียนนี่คือครูจะสอนทุกอย่างนะครับ ในการดำรงชีวิตนะครับ ทุกอาชีพนะครับ ครูเนี่ยจะสอนทุกอาชีพ ทำไมคนเรามันถึงรู้ทุกอย่างนะครับ ก็มาจากการที่เรียนหนังสือเนี่ยนะครับรู้หนังสือรู้ตัวเลขบวกลบคูณหาร แล้วก็การใช้ชีวิตนะครับมี การเกษตรก็มีมีทุกอย่างครับการช่างก็มีครับ นี่แหละครับ การเรียนหนังสือมันช่วยได้นะครับ แต่ทุกวันนี้มันยังไงอะ อิเล็กโทรนเอ้ยอิเล็กโทรนทุย สมัยยุค อิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันเยอะทุกวันนี้นะครับแล้วก็ ยุค อะไรวะลืมแล้ว อยู่น้ำดังนี่ขึ้นบอก ยุคทันสมัยทุกวันนี้นะครับ โซเชียลเออยุคโซเชียลนะครับ ก็เลยทำให้ เด็กนักเรียนนี่ ไม่ค่อยสนใจการเรียนเท่าไหร่ นะครับ สังเกตดูทุกวันนี้ครับเด็กนักเรียนนี่เสื้อก็ไม่เคยอยู่ข้างในเกงหรอกครับอยู่ข้างนอก นะครับ เรียนนะให้ไปเรียนหนังสือแต่อยากได้โทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ถ้าใช้มีประโยชน์มันก็มีประโยชน์นะครับใช้ไม่มีประโยชน์มันก็ เป็นโทษต่อเรา ต่อลูกนะครับต่อพ่อแม่นะครับ เอาเรียนป หนึ่งถึงป หกอ่าปั่นจักรยานไปโรงเรียนหรือคุณแม่ไปส่ง พอขึ้นม หนึ่งขึ้นมาได้เอา อยากได้มอไซค์อ่ะอ่าพ่อแม่ก็ซื้อให้ขี่ไปเรียน ขี่ไปเรียนไม่เท่าไรครับ ของติดรถนะครับล้อ ก็ถอดออกหมดทั้งล้อทั้งกระจกทั้งอะไรไม่รู้เอาไปปาดแต่งรถทีนี้ มันมีตัวอย่างครับถ้าไม่มีตัวอย่างเด็กนักเรียนจะไม่ได้ทำเลยนะมันมีตัวอย่างให้ทำ เขาถึงทำตามครับนี่เลยครับ มันมีตัวอย่างให้เขาทำเขาถึงทำแบบนั้นนะครับ แล้วก็อยู่ที่เด็กนักเรียนนะครับอยู่ที่ลูกลูกลูกเราลูกเขานะครับ อยู่ที่ว่า เด็กมัน เชื่อฟังไหม นะครับ ที่เขาว่าพบ พบบัณฑิต เออพบอ่าคนผิด พบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาพาลพบคนพาลคนพาลพาไปหาผิดนั่นแหละครับ คำโบราณที่เขาว่าไว้นะครับมันมันเป็นความจริงที่เขาพูดมานะครับเป็นจริงทุกอย่าง บางคนแถวบ้านผมเขาก็ว่าโอ้ยซื้อมอเตอร์ไซค์มันก็ซื้อ โรงศพให้ลูกนะครับ ก็อยู่ที่ว่าพ่อแม่จะสั่งสอนดีไหมแค่นั้นเลยครับ พ่อแม่สั่งสอนไม่ดีไม่อบรมตามใจ นะครับก็จะเหมือนซื้อโลงศพให้ลูกนะครับ โอ้พูดพูดไปพูดมายี่สิบกว่านาทีแล้ว เอฟ ซี ก็จะบ่นเอ๊ะจารอ๊อดบ่นอะไรวะ นานพอสมควรแล้วครับคลิปนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรจะพูดให้ฟังครับ มีแค่เรื่องแบบนี้แหละ อย่างยับ เรื่องการขับแมคโครงานแมคโครครับก็มีอะไรผมก็บอกนะครับมีอะไรก็ แบ่งปันความรู้กันไปนะครับ สำหรับน้องๆหนูๆนะครับที่รักในการ ขับแมคโครนะครับรักอาชีพงานแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ มีอาชีพนะครับ เลี้ยงตัวเองนะครับภายภาคหน้าในอนาคตนะครับ ทำคลิปนะครับก็ทำให้มันมีประโยชน์ครับไม่ได้ทำแบบไร้สาระนะครับ ให้มันมีประโยชน์มีคุณค่านะครับไปทางที่ดี แต่ส่วนมากในสาระไม่ค่อยมีใครจะดูครับมีแต่คนดูไร้สาระ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้าติดตามมาใหม่นะครับที่เป็นกำลังใจจารอ๊อดเรื่อยมานะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะครับ เอฟ ซี จะเบื่อกันว่าจารอ๊อดบ่นอะไรให้ฟังก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเจอกันรอบบ่ายนะครับเสร็จงานเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะครับผมใกล้แล้วแหละใกล้จะเสร็จแล้วแหละ บอนี้นะครับ ขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงนะครับ โรคภัยไข้เจ็บจะได้มาเบียดเบียนนะครับผม มีเงินทองใช้ทุกท่านนะครับ อยู่ แบบมีความสุขนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ